วิเคราะห์คะแนนคมชัดลึกอวอร์ด มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่อุ๋งอิ๋งจะคว้ารางวัลในปีนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะซึ่งคลิปนี้พี่น้องเป็นการวิเคราะห์ของทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเมื่อเช้านี้บ่าวอีสานอาจจะได้เว้าในรายละเอียดคร่าวๆแล้วเนาะครับผมเนาะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่อีหล่าน้อยเฮาจะได้รางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมในปีนี้ของคมชัดลึกอวอร์ดซึ่งถ้าดูจากคะแนนพี่น้องในห้าช่องทางที่เปิดให้โหวตที่ทางคมชัดลึกเปิดให้โหวตเนาะครับผมเนาะห้าช่องทางมีช่องทางไหนบ้างหนึ่งเลยช่องทาง TikTok คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด สอง คะแนนทางเพจคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด สาม คะแนนทางเว็บไซต์คิดเป็น สิบ คะแนนของคะแนนทั้งหมด สี่ คะแนนทาง เอส เอ็ม เอส คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด ห้า ทาง ไลน์ Shop คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดถ้ามารวมกันแล้วก็เป็นร้อยคะแนนเนาะครับผมเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถ้าดูจากคะแนนที่อีหล่าน้อยเฮามีคะแนนนำในสามช่องทางที่มีการประกาศผลออกมานั่นคือทาง TikTok ทางเพจและก็ทาง ไลน์ Shop เนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮามีคะแนนนำมีเปอร์เซ็นต์นำแล้วก็เมื่อวานนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ยังระดมเนาะครับผมเนาะโหวตเข้าไปในทาง เอส เอ็ม เอส ที่อีหล่าน้อยเฮามีคะแนนตามเป็นอันดับสองอีกเป็นจำนวนมากบ่าวอีสานเลยมองว่าอันนี้สำหรับความคิดของบ่าวอีสานมุมมองทัศนคติความคิดของบ่าวอีสานเองเด้อพี่น้องเด้อที่บ่าวอีสานนำมาวิเคราะห์เนาะครับผมเนาะผลโดยรวมซึ่งถ้ามองจากการประกาศของคมชัดลึกก่อนหน้านี้ออกมาบ่าวอีสานมองว่าอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีโอกาสที่จะคว้ารางวัลนี้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เฮาบ่ได้เว้าเข้าข้างอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะแต่มันมีการประกาศออกมาจากคมชัดลึกว่าอีหล่าน้อยเฮานำอยู่สามช่องทางและช่องทางที่นำคือช่องทางใหญ่ด้วยนะครับผมเนาะหนึ่งช่องทางนั่นคือมีคะแนนสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นานี้คมชัดลึกออกมาประกาศเองนะครับผมเนาะออกมาประกาศโพสต์ผ่าน Facebook ว่าคะแนนทาง เอส เอ็ม เอส น้องอาอายอยู่อันดับหนึ่งในวันนั้น อีหลาน้อยเฮาอยู่อันดับสอง และน้องไลอันอยู่อันดับหก แล้วถ้ามองโดยรวมแบบนี้พี่น้อง เอาละเมื่อวานนี้ต่างบ้านเนาะครับผมเนาะ ต่างแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างระดมโหวตให้ศิลปินที่เจ้าของฮัก ให้ศิลปินที่เจ้าของสนับสนุนกันอยู่ ซึ่งแฟนคลับอีหลาน้อยเฮา พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีหลาน้อยเฮากะ ผมเชื่อว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันในเมื่อวานนี้ แล้วอย่าลืมว่า เอฟ ซี พลังเงียบอีหลาน้อยเฮาหลาย เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ได้เปิดโตยังอีกเยอะสำหรับอีหลาน้อยเฮา ถ้ามองภาพโดยรวมนะครับผมเนาะ ถ้าอีหลาน้อยเฮาได้คะแนนประมาณนี้พี่น้อง ถ้าได้คะแนนทาง TikTok รวมกับทางเพจประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนำไปรวมในทางเว็บไซต์อีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ เอาละตีเป็นตัวเลขกลมๆ ในสามช่องทางนี้คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด รวมทั้งสามช่องทาง อีหลาน้อยเฮามีโอกาสได้คะแนนรวมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในสามช่องทาง หรืออาจมากกว่านั้นด้วยซ้ำ อันนี้คือในความคิดของบ่าวอีสาน และถ้าไปมองทาง เอส เอ็ม เอส เมื่อวานที่พี่น้อง เอฟ ซี พากันถล่มโหวตให้อีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าทาง เอส เอ็ม เอส อีหลาน้อยเฮาต้องมีคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอย่างแน่นอน จะเป็น สิบเท่าไหร่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ บ่าวอีสานมองว่ามีโอกาสที่จะแตะ สิบห้า ด้วยซ้ำทาง เอส เอ็ม เอส ของอีหลาน้อยเฮา และถ้ามามองทาง ไลน์ Shop ที่มีข่าวว่าอีหลาน้อยเฮานำเนาะครับผมเนาะ นำอยู่ทาง ไลน์ Shop ถ้าอีหลาน้อยเฮาได้สัก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง เอาคะแนนมารวมกันทั้งหมด ถ้าตีเป็นตัวเลขคร่าวๆ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์คร่าวๆ บ่าวอีสานมองว่าน่าจะแตะๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดของอีหลาน้อยเฮา ด้วยเหตุผลนี่แหละพี่น้อง บ่าวอีสานก็เลยวิเคราะห์ออกมาว่ามีโอกาสถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อีหลาน้อยเฮามีโอกาสได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมในปีนี้อีกหนึ่งปี และมีความเป็นไปได้สูงด้วย อันนี้คือความคิดส่วนตัวของบ่าวอีสานที่ดูจากข้อมูลเนาะครับผมเนาะที่ทางคมชัดลึกได้มีการเปิดเผยออกมาในแต่ละสัปดาห์ ถ้าข้อมูลเป็นไปตามนี้อีหลี บ่าวอีสานมองว่าอีหลาน้อยเฮามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้รางวัลนี้อีกหนึ่งปี เอาละเนาะครับผมเนาะ มื้อวานนี้เฮาอาจจะได้ยินข่าวว่าบ้านฮักของศิลปินท่านนี้ บ้านฮักของศิลปินท่านนู้น ค่ายของศิลปินท่านนี้ เพิ่นระดมทุนในการโหวต เพิ่นระดมกองทุนในการโหวตให้ศิลปินเพิ่นห้าหลักหกหลัก แต่คุณอย่าลืมนะครับผมเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยเฮาที่เพิ่นมีต้นทุนและเพิ่นบ่อยากออกนาม เพิ่นเป็น เอฟ ซี พลังเงียบ ผู้เพิ่นบ่เปิดโตกะมีหลาย และที่สำคัญเราไม่รู้จำนวนที่เพิ่นโหวตให้อีหลาน้อยเฮาอาจจะห้าหลักหกหลัก แล้วรวมกี่คนล่ะแม่นบ่พี่น้องว่า ยิ่งไม่มีการประกาศออกมา ยิ่งเป็นผลดีต่ออีหลาน้อยเฮา เพราะมันจะบ่ได้กระตุ้นเนาะครับผมเนาะบ้านฮักของศิลปินท่านอื่น ยิ่งมีข่าวออกมาว่าบ้านฮักของศิลปินท่านอื่น เพิ่นเตรียมที่จะโหวตห้าหลักหกหลักให้ศิลปินที่เพิ่นฮัก ให้ศิลปินที่เพิ่นสนับสนุน คุณคิดเหรอว่า เอฟ ซี พลังเงียบ พลังแฝง เอฟ ซี ที่ยังไม่แสดงตัวตนเหล่านี้ เพิ่นสิบ่โหวตให้อีหลาน้อยเฮาคือกัน ยิ่งเพิ่นรู้จำนวนที่ทางพุ่นจะโหวต เพิ่นแม่นจะโหวตให้อีหลาน้อยเฮาหลายขึ้นไปอีก อันนี้บ่าวอีสานเชื่อว่าแบบนั้น และเชื่อว่าจะเป็นจริงตามที่บ่าวอีสานคาดการณ์ไว้ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ มีความคิดเห็นเหมือนกับบ่าวอีสานไหม หรือบ่เหมือนกับบ่าวอีสานหม้องใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะในคลิปนี้ ย้ำอีกครั้งเนาะครับผมเนาะ เราวิเคราะห์จากข้อมูลที่คมชัดลึกออกมาประกาศล่าสุด อันนี้เราเอาข้อมูลมาจากตรงนั้น และมาวิเคราะห์รวมคะแนนกันทั้งหมด ผมเชื่อว่าคะแนนอีหลาน้อยเฮาน่าจะแตะๆเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ และเป็นข้อมูลที่บ่าวอีสานนำมาวิเคราะห์คนเดียวนะครับผมเนาะก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่น้องได้รับฟังกัน ก็หวังว่าจะเป็นตามที่บ่าวอีสานวิเคราะห์กันแล้วกัน เป็นตามที่บ่าวอีสานเว้าไว้กันแล้วกันเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดเห็นแย้งหม้องใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ผมเชื่อว่าในช่องบ่าวอีสานมี เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาและทั้ง เอฟ ซี ของศิลปินท่านอื่น ที่มากดติดตามไว้อยู่ บ่าวอีสานจังย้ำอยู่เสมอการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง อ่า ฝากย้ำเตือน เอฟ ซี หลาน้อยเฮาหรือ เอฟ ซี ศิลปินท่านใดก็ช่าง ที่จะคอมเมนต์ในช่องนี้ กรุณาให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณยังต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม